สวัสดีครับ ผมดอกเตอร์กัน สุรสารผาสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดสิงห์บุรีครับ ก็เรื่องของการเมืองณวันนี้นะครับ ผมก็เห็นว่าการฟอร์มพรรคร่วมรัฐบาลนั้นน่าจะได้ข้อยุติแล้วนะครับ หลังจากที่ได้นำเอาพรรคพลังประชารัฐออกจากสมการของพรรคร่วมรัฐบาลไป แล้วก็นำเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาแทนที่นะครับ แต่ว่าการนำเอาพรรคพลังประชารัฐออกไปนั้นไม่ได้นำไปทั้งหมดครับ ก็นำออกไปบางส่วน แต่ก็ยังคงเหลือกลุ่มของเลขาธิการพรรคจำนวนหนึ่งอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะแบบไหนนะครับ ก็แล้วแต่ครับ เพราะนั้นขั้นตอนต่อไปนั้นหลังจากนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะฟอร์มคณะรัฐมนตรี ซึ่งโดยกฎหมายนั้นนะฮะการพิจารณาตัวบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีนั้น กฎหมายก็บัญญัติไว้ว่าเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ตัวนายกคือคุณแพทองธารเองนั้น ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่เขาถามเรื่องนี้นะคุณแพทองธารก็ตอบว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีโดยตรง คือหมายความว่าเธอจะเป็นคนพิจารณาเรื่องของการตั้งคณะรัฐมนตรี แต่ก็เผื่อทางออกนิดนึงว่าเธอจะพิจารณาร่วมกับพรรคเพื่อไทย อันนี้เป็นข่าวหรือเป็นคำสัมภาษณ์ของเธอถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปนั้นก็คงจะต้องเอ่อเข้าใจว่าถ้ารายชื่อของคนที่พรรคต่างๆส่งมาเพื่อให้พิจารณาเป็นรัฐมนตรีนั้นตกถึงมือของเลขาธิการคอรอมอหรือใครแล้วก็ตามที่มีหน้าที่เนี่ยนะครับ ก็คงต้องมีการพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วน จากนั้นผมว่าแค่การพิจารณาตรงนี้น่าจะไม่พอ ก็คงต้องส่งไปที่กฤษฎีกาเพื่อให้พิจารณาด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับเรื่องนี้นะครับใครจะมีส่วนในการพิจารณานะอย่างไรก็ตามแต่จะให้กฤษฎีกามีส่วนในการพิจารณาด้วยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเลยนะครับหากเกิดอะไรขึ้นนั้นนะความรับผิดชอบก็ต้องเป็นของนายกรัฐมนตรีอยู่วันอย่างค่ำนะครับครับประเด็นนี้ประเด็นที่ผมจะพูดคุยในวันนี้ผมตั้งเป็นชื่อเป็นภาษาเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับขอโทษนะครับที่มีภาษาอังกฤษเข้ามาปนบ้างเล็กน้อยครับผมตั้งชื่อเอาไว้นะครับนะว่าตั้งเองกับมือ คอรอมอมอมอนะครับ Believe or not นะก็คืออาจจะหมายความว่า คุณแพรบอกว่าตั้งคอรอมอเองกับมือเนี่ย เชื่อหรือไม่นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เป็นสิทธิของทุกๆคนอยู่แล้วครับ มันขึ้นอยู่กับว่าการที่เราจะบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นแต่ละคนนั้นมี เหตุผลมีข้อมูลประกอบในการที่จะบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นอย่างไร หรือถ้าเป็นบุคคลประเภทเป็นแฟนพันธุ์แท้ ยังไงก็เชื่ออยู่อย่างค่ำครับ อะไรเงี้ยหรือคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ยังไงก็ไม่เชื่ออยู่อย่างค่ำ ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางๆนั้นบางทีเขาก็ใช้เหตุใช้ผลนะครับว่าเขาเชื่อเพราะเหตุใดหรือไม่เชื่อเพราะเหตุใดนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับนะ ผม ส่วนตัวผมนะครับนะผมไม่เชื่อครับ นะผมไม่เชื่อครับเพราะว่า เหตุผลที่ผมไม่เชื่อเนี่ยนะครับมันก็มีเหตุผลประกอบนะฮะสนับสนุนครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ นะในสิ่งที่ เป็นการกระทำของคุณแพทองธารที่ผ่านมาในสถานะต่างๆครับ เมื่อนำมา รวมกันแล้วทำให้ผมตัดสินใจเพราะว่าผมไม่เชื่อครับว่าคุณแพทองธาร จะเป็นคนที่มีอำนาจเต็ม นะฮะชี้เป็นชี้ตายหรือสั่งที่จะเอาใครเข้าเอาใครออกจากการเป็น รัฐมนตรีได้ด้วยตัวเอง ส่วนจะมีใครมาช่วยหรือไม่นั้นก็ ก็ ก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า มันยังไงก็ต้องมีคนช่วยในทางปฏิบัติโดยทางพฤตินัยผมว่าต้องมีคนมาช่วยแต่ว่าในทางนิตินัยนั้นกฎหมายนั้นเขาให้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีนะครับครับ มีอะไรบ้างครับที่ผมไม่เชื่อ อันนี้มาพูดถึงเรื่องของความไม่เชื่อก่อนนะครับ ในวันนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมไม่เชื่อนะครับในสองประการ ก่อนที่จะไปพูดถึงไม่เชื่อว่าคุณแพทองธารนั้นจะตั้งครม.ด้วยตัวเองนะชี้เป็นชี้ตายได้อย่างที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้นะครับ มาพูดถึงสิ่งที่ผมไม่เชื่อประการแรกก่อนนะครับ ในประการแรกนั้นคือผมไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณแพทองธาร ในการที่จะทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีครับ เรื่องนี้ผมก็ยัง ยึดมั่นในแนวความคิดของผมที่มีมาแต่เดิมนะครับ นะเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับจะ ทำอะไรก็ตามแต่นั้นมันต้องมีเขาเรียกว่าต้นทุนให้มากพอครับ มีความรู้ความสามารถให้มากพอครับ ยิ่งเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญเท่าไหร่ หรือเป็นตำแหน่งนายกอย่างนี้ครับทั้งประเทศหรือครม.ชุดหนึ่งมันก็มีนายกเพียงคนเดียวนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้นคนจะเป็นนายกได้นั้นโดยส่วนตัวผมจึงต้องมีลักษณะความพิเศษ เด็ดโดดเด่นกว่าคนธรรมดาทั่วๆไป ไม่ใช่หมายความว่าจะจับใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยบอกว่าคุณแพทองธารนั้นต้นทุนสำหรับการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเธอยังมีน้อยเกินไปครับ แต่ว่าเมื่อมีการดำเนินการ นะที่จะทำให้เธอสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ มันก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าสุดท้ายเลยนั้นมันจะจบลงอย่างไรนั้นคงต้องให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณแพทองธาร ที่จะทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีครับ สิ่งที่ผมไม่เชื่อเนี้ยผมว่ามันก็สอดคล้องนะฮะมีการสำรวจความเห็นของประชาชนของนิด้าโพลนะครับที่ทำการ สอบถามประชาชน เมื่อไม่นานมานี้เองครับที่ผลของการสอบถามประชาชนนั้นนะพบว่าในการทำหน้าที่ของคุณแพทองธารเนี่ย ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ จำเป็นที่จะต้องมีคุณทักษิณอยู่ด้วยหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามถ้าคำถามทำนองนี้ครับแต่ว่าอาจจะไม่เป๊ะผมจำไม่ เรียงทีละประโยคไม่ได้นะครับนะครับอันนี้ก็สอดคล้องกันนะครับ ก็พบว่ามีประชาชนที่เห็นว่า คุณแพทองธารนั้นจะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีคุณทักษิณอยู่นั้นนะประชาชนไม่เชื่อนะครับ โดยรวมนั้นถ้า นำความเห็นของคนที่ไม่เชื่อกับนำความเห็นของคนที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยมารวมกันนั้นนะผมเคยรวมตัวเลขอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับว่าเขาไม่เชื่อครับว่าคุณแพทองธารนั้นจะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีคุณพ่อคือคุณทักษิณอยู่ด้วย แต่นะครับ นิด้าโพลไม่ได้ขยายความ ว่าการมีคุณทักษิณอยู่ด้วยนั้นนะครับมีไว้เพื่ออะไรครับเขาไม่ได้ขยายความเขาเพียงแต่ว่า มีเชื่อว่าเชื่อว่าต้องมีหรือไม่มีแค่นั้นเองนะครับ ครับ โดยส่วนตัวนะครับมันก็แล้วแต่นะครับว่าจะมีไว้เพื่ออะไรครับ สำหรับผมเองนั้นผมอาจจะมองว่า คำว่ามีนั้นหมายถึงมีเอาไว้คุ้มครองปกป้องคุ้มครอง เพราะว่าคุณแพทองธารนั้นเป็นลูกสาวของคุณทักษิณนะครับ แล้วก็คุณทักษิณเองก็บอกกับสื่ออย่างชัดเจนว่าตัวคุณทักษิณเองนั้นตามที่มีคนไปกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นผู้ครอบงำนายกหรือครอบงำพรรคเนี่ยเขาไม่ได้ครอบงำนายกแต่เนื่องจากเขาเป็นพ่อของนายกเขาเป็นผู้ครอบครอง นะครับเพราะฉะนั้นการมีคุณทักษิณอยู่นั้นอาจจะหมายถึงมีไว้ปกป้องคุ้มครองก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับคุณแพทองธารไม่ว่าจะด้วย อะไรก็ตามแต่นั้นนะครับ นะคุณทักษิณนั้นอาจจะรู้สึกผิดไปจนตลอดชีวิตก็ได้นะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับเพราะนั้นผมว่าคุณทักษิณนั้นอาจจะมีไว้เพื่อการนี้นะครับหรือ อาจจะมีไว้เพื่อการอื่นก็ได้นะเช่น ให้เอาไว้ให้คำแนะนำ เอาไว้ชี้นำ นะฮะหรือบางครั้ง นะเผลอๆไปทำอะไรจนออกนอกหน้าว่าเอ๊ะ นี่คุณทักษิณเป็นนายกเองหรือเปล่าก็อาจเป็นไปได้เพราะที่ผ่านมานั้นภาพของคุณทักษิณหรือการพูดของคุณทักษิณนั้นมันทำให้คนเขาเข้าใจไปในลักษณะเช่นนั้นได้เหมือนกันนะครับ ครับอันนี้ก็ผมจึง ไม่ค่อยเชื่อครับไม่เชื่อมั่นในตัวคุณแพทองธารนะครับ แต่ว่าผมก็ เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่า คุณทักษิณนั้นมีบทบาท อยู่เบื้องหลัง นะเบื้องหลังครับส่วนที่ผมบอกว่า ผมไม่เชื่อมั่นใน ศักยภาพของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับผมหรือว่าไม่ได้พูดโดยมีอคติแต่ผมก็มีเหตุผลประกอบ นะสิ่งที่ผมพูดนะครับเพราะว่า เหตุผลที่ผมประกอบนำมาประกอบสิ่งที่ผมพูดนะฮะเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตอนหาเสียงเลือกตั้งนะครับ หรือก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแทนคุณหมอชลน่าน นะครับที่ลาออกไปนะครับหรือเข้าไปช่วยรัฐบาลคุณเศรษฐา ทำหน้าที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรองประธานหรือเป็นประธานเองในโครงการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ นะผมเองนั้น นะ ยังมองไม่เห็นว่าคุณแพทองธารนั้น ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ผมกล่าวมานั้น นะจนเป็นรูปธรรมที่เด่นชัดได้อย่างไรนะครับ เพราะนั้น เรื่องอย่างนี้ครับ ถ้ามันไม่มี ข้อมูลหรือไม่มีหลักฐานอะไรที่จะสามารถยืนยันได้นะครับ จะให้ ผมเชื่อหรือให้สังคมเชื่อนั้นมันก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับของประเทศไทยนั้นนะครับใน สมัยหนึ่งในชุดหนึ่งมันก็มีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับนะก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ มาก นะจะเอามาเป็นเรื่อง เล่นๆกันนะลองผิดลองถูกเนี่ยผมว่ามันไม่ได้นะครับ เพราะมันมันมีประเทศชาติและประชาชนนะครับนะเป็นเงื่อนไขเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ล้อเล่นไม่ได้ครับลองผิดลองถูกก็ไม่ได้ครับ นะคนที่มานั้นจะต้องเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษมีความรู้ความสามารถมีความฉลาดเฉลียวมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ นะไม่ใช่หยิบเอานึกจะหยิบเอาใครมาก็ได้โดยไม่สนใจว่ามีคุณสมบัติพร้อมหรือไม่นะครับ ในประการถัดมาครับที่ผมไม่เชื่อ คือผมไม่เชื่อว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายนะครับแล้วก็โดยกฎหมายนั้นนะครับนะ ในฐานะที่เธอเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนพิจารณานะครับเลือก บุคคลที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่า ผมไม่เชื่อ ว่าคุณแพทองธารนั้นจะได้ทำสิ่งนี้ได้ด้วยตนเองครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลือกพรรคที่ผ่านมาตอนในตอนช่วงต้นที่ผมพูดไปแล้วนะครับนะหรือ การเลือกบุคคลนะที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในขณะนี้นะครับ แล้วก็ ผมเชื่อนะครับว่าไม่ใช่มีผมเพียงคนเดียวที่ไม่เชื่อ ก็น่าจะยังมี คนอื่นๆอีกครับ นะที่ไม่เชื่อ ว่าคุณแพทองธารจะทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะครับนะอย่างน้อยที่เป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือผลการสำรวจโพลของนิด้าแหละครับที่อาจจะนำมาประกอบได้ ว่าสังคมส่วนหนึ่งหรือสังคมนะเขาไม่เชื่อนะครับว่าคุณแพทองธารนั้นจะทำสิ่งนี้ได้ครับนะแม้จะแค่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังต้องสังคมก็ยังเชื่อว่าต้องมี คุณทักษิณอยู่ด้วยเลยนะครับ ครับ ผมไม่เชื่อคุณแพทองธารจะเป็นคนตั้ง ด้วยตัวเองแต่ใครจะเป็นคนตั้ง นะครับ ใครจะเป็นคนตั้งครับคุณทักษิณจะเป็นคนตั้งหรือพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนตั้งหรือนะมาช่วยช่วยกัน นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถจะบอกได้เพราะมันไม่มีการประกาศอย่างเปิดเผยใช่ไหมครับ ก็ได้แต่สันนิษฐานกันไปครับว่าเรื่องอย่างนี้ใครจะเป็นคนดำเนินการนะครับแต่ว่า ผมนั้นหรือสังคมนั้นผมเชื่อว่าเขาไม่เชื่อหรอกครับว่าคุณแพทองธารจะเป็นคนชี้นิ้วหรือจิ้มเอาว่าคนนี้เอาคนนี้ไม่เอานะครับนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับนะใครจะเป็นคนตั้งก็ตามแต่ แต่ว่าในที่สุดนั้นนะครับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณแพทองธารต่างหากที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับในฐานะที่ก็บอกกันแล้วว่าคุณแพทองธารนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ได้เขียนเอาไว้บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับนะรวมถึง สิ่งที่เป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีคุณเศรษฐาก็ยังมีเขียนนะสิ่งนี้ไว้ในคำวินิจฉัยด้วยนะครับนะเอาเขียนว่ายังไงครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ในฐานะของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุด ในทุกการตัดสินใจ จึงมีผลกระทบต่อบ้านเมือง ดังนั้น จึงต้องรับผิดชอบในทุกๆการกระทำเห็นไหมครับอันนี้ก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ท่านก็เขียนไว้ในคำวินิจฉัยนะครับว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องรับผิดชอบสิ่งใดๆก็ตามนะครับที่ทำเพราะว่ามันยังไงก็ต้องกระทบต่อชาติบ้านเมืองอยู่แล้วครับจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็คนที่จะ มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ก็ควรจะได้คำนึงถึง คำปรารภของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้นะครับ ซึ่งก็เขียนไว้ไม่ยาวนักครับผมขอหยิบเอาเฉพาะท่อนที่ผมเห็นว่าน่าสนใจกันแล้วกันนะครับ ท่อนที่เขียนไว้ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจนั้นเขาเขียนไว้ว่าคนที่จะเป็น ผู้บริหารของบ้านเมืองหรืออาจเป็นนายกเนี่ยก็ได้หรือเป็นรัฐมนตรีก็เป็นผู้บริหารบ้านเมืองเหมือนกันใช่ไหมครับ นั้นจะต้องไม่ให้ คนที่ไม่มีคุณธรรม ไม่มีคุณธรรมไม่พอครับยัง ต้องไม่ให้คนที่ไม่มีจริยธรรมหรือคนที่ไม่มีธรรมาภิบาลนั้นได้มีอำนาจเข้าไปปกครองบ้านเมืองครับ นะหรือเข้าไปใช้อำนาจตามอำเภอใจได้นี่คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ชัดเจนนะเป็นคำปรารภนะครับผมว่าเป็นข้อความที่กระชับนะครับแล้วก็คนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้อง อ่าน นะครับไม่ได้ไม่ต้องตีความอะไรมากเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วนะแต่ว่าต้องอ่านและต้องตระหนัก ในทุกครั้งก่อนที่คนเป็นนายกจะไปทำหน้าที่ตัดสินใจว่าจะเลือกหรือไม่เลือกใครเข้ามาเป็น รัฐมนตรีนะครับ ก็ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าคนที่จะเป็นรัฐมนตรีนั้นก็จะต้อง มีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่เป็น ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญด้วยนะครับอันนี้ต้องชัดเจนนะอันนั้นเป็นกฎหมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับก็ ยังต้องปฏิบัติตาม สิ่งที่เป็นคำวินิจฉัยของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับเรื่องนี้ผมก็ เป็นที่พูดกันเป็นอย่างยิ่งนะครับหลายคนนั้นก็รู้สึกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีต่อกรณีคุณเศรษฐานั้นหลายอย่างได้กลายมาเป็นบรรทัดฐานนะครับที่จะทำให้ นายกก็ดีหรือรัฐมนตรีนั้นต้องปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ รัฐมนตรีนั้นยังไม่ได้แต่งตั้งแต่นายกแต่งตั้งแล้ว ถ้านายกจะมาเป็นคนตัดสินใจที่จะพิจารณาว่าจะเลือกใครเป็นรัฐมนตรีนั้นนายกก็ต้อง ตัดสินใจภายใต้กฎหมายที่ผมว่ามาเมื่อครู่นี้และต้องคำนึงถึง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีกด้วยครับว่าขัดต่อคำวินิจฉัยไม่ได้ครับ นะเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันต่อทุกองค์กร นะครับขัดหรือแย้งก็จะกลายเป็นประเด็นปัญหาทันทีนะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่นายกต้องตระหนักถึงในการที่จะนำไปพิจารณาเลือกคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีนั้นมีหลายประการด้วยกันนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระแต่ว่าผมก็จะขออนุญาตนะครับไม่พูดทุกทุกประเด็นทุกประการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้แต่ว่าจะหยิบเอาบางประเด็นที่ ผมเห็นว่า นายกต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับครับสัก สองสาม ประเด็นนะครับ การที่นายกรัฐมนตรีคือคุณแพทองธารเนี่ยจะตัดสินใจที่จะให้ใครเป็นรัฐมนตรีได้นั้น การตัดสินใจนั้นจะต้องยืนอยู่บนประโยชน์ของประเทศชาติครับ มากกว่าประโยชน์ส่วนตน อันนี้ต้องชัดเจนนะครับ จะเลือกใครนั้นต้องยืนอยู่ผลประโยชน์ของชาติมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเอานะผมสมมตินะผมไม่ได้หมายถึงใครนะครับ เลือกคนนี้เพราะมันเป็นเพื่อนเรา นะฮะโดยคนคนนี้อาจจะไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลยก็ได้อย่างนี้ผมว่าก็อาจจะเข้าข่ายไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและประชาชนนะครับ หรือ เลือกคนนี้ นะเพราะมันซื่อสัตย์เอ่อโทษเพราะมันซื่อเพราะเขาซื่อสัตย์มันไม่ได้ครับเพราะเขาซื่อสัตย์นะต่อต่อผู้ใหญ่ของเรา นะถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในพรรคการเมืองที่ เราไม่ค่อยชอบ ก็ตามอันนี้เป็นตัวอย่างผมไม่ได้ไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นที่คนเป็นนายกจะต้อง นำมาประกอบการตัดสินใจครับหรือนะในอีกประเด็นหนึ่งครับการตัดสินใจที่ว่าจะเลือกหรือให้ใครเป็นรัฐมนตรีนั้นนะคนเป็นนายกนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ จะต้องไม่เลือกคนที่ทำผิดกฎหมายอันนี้สำคัญนะครับ คนทำผิดกฎหมายนั้นเลือกมาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ นะมีอะไรครับไม่เลือกคนทำผิดกฎหมายไม่เลือกคนที่มีเป็นที่เป็นผู้มีอิทธิพลโอ้อันนี้สำคัญเลย นะแล้วก็มีเยอะด้วยในเมืองไทยนะครับนะบางคนนั้นนะสังคมมองว่าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลเลยนะครับอันนี้เลือกมาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ นะหรือนะเป็นคนที่มีความประพฤติเสื่อมเสียอันนี้ก็เลือกไม่ได้ครับเสื่อมเสียอะไรบ้างก็ต้องว่ากันไปนะครับ มีหลายเรื่องครับที่มองว่าเสื่อมเสียเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าสังคมหรือวิญญูชนนั้นจะมองว่าเขาเป็นคนมีความประพฤติเสื่อมเสียหรือไม่นะครับ เสื่อมเสียนี้ในที่นี้หมายถึงว่า เสื่อมเสียแล้วก็จะอันจะทำให้นะประชาชนนั้นเสื่อมความศรัทธานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญมากสำหรับ สิ่งสำหรับกติกาข้อนี้นะครับต้องระวังนะเพราะว่าผมดูดูแล้วเนี่ยนะครับรายชื่อของคนที่จะเป็นรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองส่งมานั้นอาจจะเข้าข่ายว่าไม่เป็นไปตาม คุณสมบัติข้อนี้นะครับคืออาจจะเป็น เรียกว่าอะไรครับผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยกว้างมากเลยนะครับนะหรือ เป็นผู้ที่กระทำกฎผิดกฎหมายมาอะไรนี้เป็นต้นครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับนะอีกประเด็นหนึ่งครับที่นายกจะต้องคำนึงถึงในการที่จะตัดสินใจที่จะชี้ใครเป็นนะหรือไม่เป็นรัฐมนตรี ก็คือต้องไม่เลือกคนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตอ๋ออันนี้ก็สำคัญนะครับ เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเป็นอะไรที่สังคมไทยให้ความสำคัญในอันดับต้นๆเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับมันไม่ใช่เพียงซื่อสัตย์สุจริตในแง่มุมของการ ทุจริตหรือประพฤติมิชอบเท่านั้นนะครับแต่ แต่ นะต้องเป็นความซื่อสัตย์ และสุจริตที่วินยูชนนะครับนะทั่วไปที่รู้ เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาเชื่อถือและยอมรับได้เห็นไหมครับ ต้องให้วินยูชนทั่วไปที่เขารู้เรื่องนั้นนะครับ เขาเชื่อมั่นศรัทธาและยอมรับได้ถ้าเขาไม่ยอมรับครับ นะมันก็ไม่สามารถแต่งตั้งหรือเสนอชื่อบุคคลผู้นั้นเป็นรัฐมนตรีได้เพราะไม่มีความซื่อสัตย์ถูกไหมครับ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมหยิบขึ้นมานะครับมีหลายประการครับที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำวินิจฉัยไว้ซึ่งทุกๆประการครับละเลยไม่ได้ เพียงแต่ผมหยิบมาพูดไม่ครบเท่านั้นเองนะครับก็เอาประเด็นที่ผมเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงก็เตือนเตือนกันว่าได้นี่ครับ แต่ผมเชื่อว่านายกและทีมงานของนายกก็น่าจะได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าจะกล้า ตั้งหรือไม่กล้าตั้ง จะเกรงใจพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลหรือไม่ครับเพราะเขาส่งชื่อมานี่ อันนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปครับว่าจะกล้าหรือไม่กล้าครับถ้ากล้าก็ยืนอยู่บนความเสี่ยงแล้วครับครับ นั่นคือสิ่งที่ผมไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับ นี่ว่ากันเฉพาะเรื่องของ การเลือกพรรคการเมือง แล้วก็การเลือกตัวบุคคลที่จะเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ บุคคลที่ จะไปเป็นรัฐมนตรีนั้นได้เข้าไปทำหน้าที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนครับ ก็อาจจะต้อง ละเอียดละออสักนิดหนึ่งหรืออาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแต่มันเป็นบรรทัดฐานที่ดีครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าการทำการปฏิบัติหรือการที่จะเลือกคนเป็นรัฐมนตรีภายใต้ กติกานี้ประชาชนมีความพึงพอใจนะครับ ครับผมว่าถ้าประชาชนพึงพอใจนั้นมันก็เหมือนการสร้างความเชื่อมั่นไปได้ส่วนหนึ่งแล้วครับ ถ้าแต่ว่าถ้าประชาชนนั้นเห็นรายชื่อรัฐมนตรีแล้วเห็นหน้าเห็นตาแล้วไม่มีความพึงพอใจไม่เชื่อครับอันนั้นแหละครับจะเป็นประเด็นปัญหา ก็ต้องตัดสินใจดูนะครับว่าจะ ตัดสินใจที่จะเลือกเอาในแนวทางไหนนะครับครับเอ่อ ก็คงต้องตามดูกันต่อไปใช่ไหมครับว่าในที่สุดนั้นคณะรัฐมนตรีนะครับในรัฐบาลที่มีคุณแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นการ put the right man on the right job นะฮะคือส่งที่ตั้งคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมไปอยู่ในตำแหน่งนะฮะ ที่เหมาะสมหรือไม่ครับ อันนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับหรือว่าการตั้งรัฐมนตรีนั้นจะตั้งตามที่พรรคการเมืองทั้งหลายส่งมาครับ นะผมก็เห็นว่ารายชื่อเดิมๆนะครับ เขาส่งมาผมไม่แน่ใจว่าการส่งรายชื่อเดิมๆมานั้นทั้งๆที่บางคนนั้นล่อแหลมที่จะขาดคุณสมบัตินั้นมีเจตนาอะไรนะครับ เจตนาที่จะให้นายกหรือพรรคเพื่อไทยเป็นคนตัดสินใจแทนหรือที่ เขาเรียกอะไรครับสุภาษิตจีนเขาบอกว่ายืมดาบฆ่าคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับหรือนะครับที่สุดเลยนั้น นายกก็จะต้องตัดสินใจเลือกตาม ชื่อของคนที่เขาส่งมา อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมหวังว่า นายกจะได้เลือกคนที่ มีคุณสมบัติที่ ที่เหมาะสมนะฮะถูกต้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับก็อีกไม่นานแล้วครับก็จะได้ทราบกันนะครับว่าหน้าตาของคณะรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรนั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับเอาไว้ถึงวันนั้นนะฮะ ผมจะหยิบออกมาวิพากษ์วิจารณ์ หยิบออกมาวิเคราะห์ทีละคนทีละคนว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมว่าเรื่องนี้สังคมสังคมจับจ้องมองดูอยู่นะครับไม่มีใครปล่อยวางแน่นอนครับครับก็คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ครับก็รอให้เขานะดำเนินการกันไปให้เป็นที่เรียบร้อยครับจนมั่นใจครับแล้วก็นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อที่จะถวายในหลวงนะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะอันนี้ออกมาครับซึ่งก็คงจะใช้เวลาไม่นานนักเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องทำเร็วนะครับแต่ว่าก็ให้ให้เวลาเพราะว่าเป็น เรื่องอะไรครับคอรอมอชุดแรกที่จะต้องเลือกคนโดยมีความระมัดระวังในหลายเรื่องด้วยกันครับก็หวังว่าจะไม่เกิดข้อผิดพลาดหรือความผิดพลาดขึ้นในการเลือกคนเข้าไปทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรนะครับครับก็เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วท่านล่ะครับ ท่านฟังผมแล้ว Believe it or not ท่านเชื่อหรือไม่ นะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมตอบทุกความคิดเห็นครับขอบคุณและสวัสดีครับ